สวัสดีค่ะ เขมิกาเตียงกูลนะคะ วันนี้นะคะสำหรับตัวพี่เขมเองเนี่ยตำแหน่ง Two Star นะคะ อยู่ที่ศรีวิไลมาคือ 8 เดือนค่ะทำไมพี่เขมถึง เลือกตัดสินใจทำ ธุรกิจกับศรีวิไลนะคะ เพราะว่าพี่เขมมองเห็นโอกาสค่ะ มองเห็นโอกาสการเจริญเติบโตของแอปพลิเคชันศรีวิไลมอเพราะว่าคนที่ มีต้นทุนน้อย มีต้นทุนแค่เพียง 300 บาทนะคะ ก็สามารถที่จะประกอบธุรกิจได้นะคะ แล้วก็หลายๆคนนะคะที่เริ่มต้นจากเงิน 300 บาท แล้วสามารถพลิกชีวิตจากคนที่เคยลำบากนะคะ หลายๆคนบอกว่ารอดแล้วค่ะ หลายๆคนบอกว่ารวยค่ะนะคะ นี่คือศรีวิไลมอค่ะ ตอบโจทย์ให้กับคนทุกอาชีพ โดยเฉพาะในส่วนของพี่เข็มนี่คือเป็นตัวแทนในส่วนของคนที่ทำงานประจำนะคะ พี่เข็มทำงานประจำด้วยทำอาชีพเสริมด้วย สามารถมีรายได้เพิ่ม และสามารถดูแลพ่อและแม่ดูแลครอบครัวได้นะคะ พี่เข็มได้จากการทำสวนผลไม้ดิจิตอลนะคะ ได้จากแผนการตลาดของบริษัทนะคะ แล้วพี่เข็มบอกเลยว่า พี่เข็มมั่นใจศรีวิไลมอเพราะว่าศรีวิไลมอ ประกอบธุรกิจถูกต้องตามกฎหมายนะคะ และ ก็ มี การบริหารงานที่โปร่งใสสามารถตรวจสอบได้นะคะ รายได้ของพี่เข็มทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามานะคะ มีการหักภาษีถูกต้องตามกฎหมายทุกรายการค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจ ที่จะมาร่วมธุรกิจกับศรีวิไลมอแล้วก็อยากจะได้ความรู้เพิ่มเติม และอยากมีรายได้เพิ่ม ถึงแม้คุณจะทำงานประจำคุณก็สามารถนะคะที่จะมีรายได้เพิ่มได้ และวันหนึ่งนะคะศรีวิไลมออาจจะทำให้คุณมีรายได้มากกว่าเงินเดือนประจำที่คุณได้รับอยู่นะคะสำหรับวันนี้พี่เข็มฝากทุกคนไว้เท่านี้นะคะ ฝากศรีวิไลมอไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ